วิ่งทุกวันนะจะได้กำลังใจวันนี้คุณแม่มาเปิดหัวให้ก่อนเลยแม่คนที่ไหนแม่ คนอุทุมพรนี่ในพื้นที่อุทุมพรเห็นไหมตัวแทนของคนอุทุมพรพี่ใสนะครับมาเปิดหัว ส่งบุญนะครับร่วมส่งบุญส่งกำลังใจให้ก่อนออกสตาร์ทนะครับ วันที่ยี่สิบห้าของการวิ่งนะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่
วันนี้ครบห้าร้อยเลย
สิบหกมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปด
วันนี้ครบห้าร้อยโล
ครบห้าร้อยกิโลนะครับไปครับห้าร้อยโลห้าร้อยโล นะครับนี่ไปแล้วครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับออกสตาร์ท จาก หลักกิโลเมตรที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหกนะครับ ทิศทางนะครับมุ่งหน้าเข้า ในพื้นที่อุทุมพรพิสัยนะครับอุทุมพรพิสัย ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ คุณนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยนะครับ ภูธรจังหวัดศรีสะเกษ มา อำนวยความสะดวกและร่วมดูแลความปลอดภัยในพื้นที่การวิ่ง นะครับในเขตพื้นที่ส่งต่อมาจาก สำโรงทาบนะครับเข้า ศรีขอรภูมิสำโรงทาบมานี่เลยครับ ตอนนี้เข้ามาห้วยทับทันส่งจากห้วยทับทันมาอุทุมพรพิสัย มุ่งหน้าเข้าศรีสะเกษ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ยี่สิบห้าของการวิ่งในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนาบุญนะครับขอให้ ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข วันนี้ความสุขกันเพราะทุกคนเนี่ยคือ ร่วมร่วมบุญกันนะครับนะร่วมสร้างเป็นกำลังใจให้พี่ไทยเพราะส่งผ่านพี่บินพี่เอกพันธ์เพื่อไว้ช่วย ประชาชนนะเนี่ยครับขนผ้าขนหนูเขียวเลยครับแม่เข้าเลยผ้าขนหนูเขียวนะครับ อ่า อนุโมทนานะครับ ขออนุโมทนานะครับ
ครับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะ
เงินทองไหลมาเทมาไม่มี
หลงรักสาวสักคน เขาไม่ สนใจ เรา ชีวิตจำต้องเศร้า อันนี้ผ่าน หน้าโรงงานใหญ่นะครับบริเวณ ในเขตพื้นที่อุทุมพรพิสัย วันนี้มีเจ้าหน้าที่น้ำในภาพนะครับเจ้าหน้าที่จราจรของสภ.อุทุมพรพิสัยมาร่วมอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้ลมยังปลิวอยู่เลย อ่าปิวหน่อยสิปิวหน่อย พี่ท็อปท้องเสียสองสามรอบแล้วนะครับทุกคน แวะปั๊ม สองสามรอบแล้วแล้วมีคนถามแขนเป็นยังไงบ้างพี่ แขนผื่นที่แขนดีขึ้นไหมพี่ ผื่นที่แขนพี่ท็อปบอกดีขึ้นนะครับ อ่านี่ครับ อ่าอนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับอ่านี่ครับ กำลังใจจาก
หนึ่งสองสามนะครับ
ตา อ่าอันนี้ อันนี้ อันนี้ทำมือเลยใช่ไหมครับอนุโมทนานะครับ handmade handmade ในพื้นที่อ่า ขอบพระคุณนะครับอนุโมทนานะครับขอให้มีแต่ความสุขนะเป็นนักวิ่งเหมือนกันไหมเนี่ยใส่เสื้อวิ่งเนี่ย <laughs> อ่าขอบพระคุณนะครับอนุโมทนานะ วันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎด้วยดูพระอาทิตย์ทรงกฎดวงเบ้อเริ่มเลย
เออใช่พอดีเลย
พระอาทิตย์ยังทรงกฎอยู่นะครับ ใน วัน ที่ยี่สิบห้าของการวิ่งนะครับวันนี้ตรงกับวัน จันทร์ที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ห้าร้อยกิโลเมตรนะครับ เป็นวันที่ยี่สิบห้าของการวิ่งนะครับตรงกับวันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด กำลังเข้าเขต ใน อุทุมพรพิสัยนะครับท้ายขบวนพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ยังคงปิดท้ายกอดเก็บกำลังใจ จากประชาชนและดูนะครับวันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎ พระอาทิตย์ทรงกฎดวงใหญ่ อีกห้ากมจะเข้า เขตเข้าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ระหว่างวิ่งหนีนะครับ อาทิตย์ทรงกฎ ดวงใหญ่นะครับยังปรากฏ อยู่ ด้านบนนะครับ ขบวนสองนะครับ ตอนนี้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กำลัง วิ่ง ขึ้นสะพานนะครับ เข้าอุทุมพรพิสัยนะครับเข้าไปที่อำเภออุทุมพรพิสัย จะเป็นสะพาน ข้ามทางรถไฟนะครับ สะพานข้าม ทางรถไฟ ตอนนี้ ขบวนท้ายนะครับพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กำลัง ไต่วิ่งขึ้นสะพานครับทุกคน นี่ครับ วิ่งขึ้นสะพาน ข้ามทางรถไฟ นี่นะครับพี่บิน ท้ายขบวนนะครับ ปิดท้ายขบวน กำลังวิ่งไต่ ข้าม ขึ้นมาบนสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ เข้าอุทุมพรพิสัยครับ พี่บินวิ่งไต่ระดับขึ้นมาบนสะพานข้ามทางรถไฟ เข้าไปอุทุมพรพิสัย โค้งซ้ายบน สะพานนะครับต่างระดับ โดยครับมีนักวิ่งจากประเทศไอร์แลนด์นะครับประเทศไอร์แลนด์ปิดท้ายให้นะครับ นักวิ่งจากประเทศไอร์แลนด์ครับ <laughs> ทรงกฎยังดวงใหญ่อยู่เลยนะครับ อันนี้ ท้ายขบวนพี่บินนะครับวิ่ง ไต่ระดับขึ้นมาบนสะพานข้าม ทางรถไฟนะครับเข้าอุทุมพรพิสัย เมื่อสักครู่พี่ไทยเอกพันธ์ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้พี่บิน ท้ายขบวนนี่วิ่ง ไต่ระดับขึ้นไปบนสะพานนะครับข้ามทางรถไฟ โดยบนหัวยังมีอาทิตย์ทรงกฎดวงใหญ่อยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับพี่ บินนะครับก็วิ่ง ไต่ระดับขาลงนะครับ สะพานข้ามทางรถไฟ เข้า อุทุมพรพิสัย อันนี้ก็เป็น ช่วงทาง ลงสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ เข้าอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ท้ายขบวนพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับตอนนี้ วิ่ง ขาลงนะครับวิ่งทางลงแล้วอันนี้ อ่า นี่นะครับ หัวขบวนนะครับพี่ไทยเอกพันธ์ ในครึ่งวัน ช่วงเช้านะครับของวันที่ยี่สิบห้าของการวิ่ง ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบหกมิถุนายนนะครับตอนนี้หัวขบวนพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ใกล้จะถึงจุดพัก ใกล้จะถึงจุดพักสิบกิโลแรกของช่วงเช้าแล้วนะครับกำลังผ่านป้าย ศรีสะเกษยี่สิบสี่กม นี่ครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างบ้านสุขสุดท้าย ทรงกรดอยู่นะครับ พระอาทิตย์ยังทรงกรดอยู่นะครับเวลาก็ตรงไปตาม กำหนดนะครับ ท้าย ขบวนพี่บิน กำลังตามมานะครับแต่นี่คือ หัวขบวนของวันที่ยี่สิบห้าในการวิ่งนะครับ จันทร์ที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนี้พี่ไทยก็เข้ามา วิ่งมาสู่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับ หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเรียบร้อยครับ น้องๆจากโรงเรียนกำแพงนะครับ มารอรับ อืมนี่ครับกำลังใจนะครับ เข้าในพื้นที่ โรงเรียนกำแพง อันนี้เป็น สภานักเรียนโรงเรียนกำแพงนะครับ มารอต้อนรับส่งกำลังใจให้กับหัวขบวนนะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ สุดที่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใน สิบกิโลครึ่งวันแรกนะครับครึ่งวันเช้านะครับครึ่งวันเช้าของสิบกิโลนะครับทุกคนในวัน ที่ยี่สิบห้าของการวิ่งนะครับ โรงเรียนกำแพงขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเนี่ย เป็นกำลังใจวันนี้วันจันทร์ เออ บายบายนะ ใครที่บอกว่ากลัวน้องจะโกรธเนี่ยผมยืนยันว่าน้องไม่โกรธนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ